ถ้าจ่ายเดือนละพันเจ็ดสามารถมีที่ดินเป็นของตัวเองได้ ดีไหม เดี๋ยวพาไปดูนะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์จีจากเพจพิโลก ที่ดินพิโลก บาย จี สอง นะครับ วันนี้ผมจะพามาพบกับที่ดินที่ ถูกมากๆ จ่ายเดือนละพันเจ็ดสามารถมีที่ดินเป็นของตัวเองได้ เป็นยังไงพามาดูเลยนะครับ นี่นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านยางนะครับอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เนื้อที่นะครับหนึ่งงานหนึ่งร้อยตารางวา หน้ากว้างติดถนน ยี่สิบห้า เมตร ถือว่ากว้างมากเลยนะครับ สามารถซื้อไปแบ่งแปลงได้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ หกหมื่น บาท ผ่อนชำระเพียงแค่เดือนละ พันเจ็ด พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ที่ดินนะครับ ห่างจากถนนลาดยางแค่ ห้าสิบ เมตร เท่านั้นเอง ที่ดินอยู่ด้านในนะครับ ตรงที่รถจอดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเข้าไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ตามเข้ามาเลย ไปได้ไหม ห้าสิบ เมตร ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ รถยนต์เข้าถึงเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ ซื้อเก็บไว้นะครับ เก็งกำไร ซื้อเป็นเงินออม สามารถ เป็นมรดกลูกหลานให้ได้ด้วยนะครับ ซื้อที่ยังไง นะครับ ให้มีกำไรต้องซื้อที่อย่างนี้เลยครับ ตามเข้ามาเลย ดิน ด้านซ้ายนะครับช่างข้างๆเคียงรังวัดเรียบร้อยนะครับ มีหมุดสองหมุดนะครับ ลึกเข้าไปนะครับ สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ด้านหน้าติดถนนนะครับ ถนนหน้ากว้างประมาณ หก เมตรนะครับ ด้านหน้าติดถนนประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ บวกลบนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยมากนะครับ เรื่องของทำเลนะครับ ห่างจากตัวเมืองพิษณุโลกก็ไม่ไกลนะครับ สัก สามสิบกิโลนะครับ ห่างวัดโบสถ์ก็ประมาณ สิบกิโลเองนะครับ แล้วเส้นนี้เป็นเส้นหลักสัญจรนะครับ คือคนที่จะไปเขื่อนแควน้อยนะครับ ต้องผ่านเส้นเส้นด้านหน้านะครับ เข้าไปในเขื่อนแควน้อยนะครับ ถือว่าไม่ไกลมาก จากถนนลาดยางด้านหน้านะครับ ไปถึงเส้นหลักที่ไปถึงเขื่อนแควน้อยนะครับ แค่ เจ็ดร้อย เมตรเองนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ถูกมากๆนะครับ จ่ายเดือนละ พันเจ็ดร้อย ก็สามารถมีที่ดินเป็นของตัวเองได้นะครับ แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ